ในที่สุด <laughs> เราก็เสียตังค์กันเรียบร้อยครับ ต้องบอกเลยเหตุมันเกิดจาก ลำโพงตัวนั้นครับ ถ้าสมมุติใครได้ดูนะ ที่ผมรีวิวเจ้าลำโพง kef นะครับผมตัวที่มันเป็น lsx ii รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่แล้ว เอาตรงๆเลย แค่รีวิวปุ๊บเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มันควรเป็นลำโพงที่ควรมาประดับโต๊ะคอมของผมนะครับ ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตั้งแต่ผมพูดไปในรีวิว แล้วก็ที่ผมเอามาใช้งานเองนะครับ แล้วก็ที่ผมบ่นไปใน Facebook หลายอย่างมากเลย ก็คือส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเบสมากนะครับ เวลาฟังเพลงต้องเปิดเบส เวลาดูหนังเนี่ยต้องมีเสียงเบสนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว lsx ii ของตัว kef ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลำโพงแบบมีซับวูเฟอร์มาให้นะ มันเป็นลำโพงแบบ สองจุดศูนย์ เขาก็จะมีตัวซับวูเฟอร์ขาแยก ผมเนี่ยก็พยายามอดใจไว้นะครับว่าเฮ้ยมันก็มีอยู่มันก็พออยู่นะเสียงเบสมันก็กำลังดี แต่สุดท้ายทำยังไงได้ครับ มันมาประจำการเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวแบบลงลึกอะไรมากมายนะ แต่ว่าเอามาป้ายยาเพื่อนๆแล้วกันสำหรับใครที่แบบว่ากำลังหาซับวูเฟอร์เสียงโหดๆตัวไม่ใหญ่ แต่ว่าเบสลงลึกมาก นี่คือเจ้าตัวซับวูเฟอร์ kef kc หกสอง เป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ด้วยนะครับ หลายคนน่าจะเห็นผมโพสต์ลง Facebook ไป สอง สาม สี่ โพสต์ แล้วก็มีได้ไปลองฟังด้วยตัวเองมานะครับ จนตอนนี้ มันมาตั้งอยู่ที่บ้านแล้ว จริงๆ เวลาใช้งานผมไม่ได้วางที่บนโต๊ะคอมนะ ผมวางไว้ใต้โต๊ะนะครับ นี่คือเจ้าตัว Subwoofer kef kc หกสอง นะครับ ต้องเล่าเลยว่าถ้าใครได้แบบชื่นชอบพวกลำโพง hi-end ต่างๆ อยากจะได้เสียงเบสที่นุ่มลึก อยากจะได้มิติเสียงที่ครบเนี่ย ผมว่าเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ลงตัวแล้ว แต่ว่าคุณจะต้องมีการจ่ายค่าตัวรวมๆกันนะครับหกหลักอยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับลำโพง kef lsx ii ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น กลางๆ ผมจำไม่ได้แล้วประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Subwoofer เนี้ยผมเพิ่งซื้อมา มันจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมกันเนี่ยอยู่ประมาณแสนหน่อยๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยมันเป็นเซตที่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอรรถรสมาเต็มทั้งหมดนะครับ นี่คือ Subwoofer ที่ผมเพิ่งถอยมากำลังขับเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ โอ้โหทำไมตัวมันเล็กนิดเดียวแต่ได้ตั้ง หนึ่งพัน วัตต์ อันนี้บอกก่อนเลยว่าตัว Subwoofer เนี่ยเขาจะมีดอกทั้งหมด สอง ดอกด้วยกันนะครับ ก็คือด้านซ้ายกับด้านขวา ซึ่งตัวดอกลำโพงแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Unique Core Force Cancellation นะครับผมก็คือมันจะมีตัวขอบต่างๆเนี่ยที่แข็งมากกว่าเดิม แล้วก็ทำให้เบสเนี่ยมันไม่บวมด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีเขียนไว้เลยว่า Unicore เทคโนโลยี นี่คือเทคโนโลยีที่ทาง kef ได้เลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังพอร์ตการเชื่อมต่อของเจ้าตัว Subwoofer ตัวนี้มีมาให้เยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสายลำโพงก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ อ่ะ อ๋อ บอกก่อน ซับวูเฟอร์ตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สิบสี่ กิโลค่อนข้างหนักมาก ดังนั้นเวลาที่คุณจะวางบนโต๊ะจะวางบนพื้น ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเปิดซับวูเฟอร์หรือว่าเสียงดังๆเนี่ยมันจะแบบมีเสียงสั่นแบบแครกนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยก็จะมีให้ปรับหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเสียงเบส คุณต้องการเสียงเบสที่ดังก็เปิด volume ไป คุณจะต้องการเสียงเบสที่เบาก็ปรับลงมานะครับ แต่ถ้าค่า default ก็จะอยู่ที่ตรงกลาง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะปรับเบสอยู่ประมาณเท่านี้ ก็คือชอบอยู่ประมาณ สาม นาฬิกานะครับ แล้วก็ตัว crossover เราสามารถปรับได้ว่าอยากให้เบสมันออกมากระแทกขนาดไหน หรือว่าเบาๆ soft ๆ อันนี้คุณสามารถปรับได้นะครับ ตั้งแต่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่ถ้าสมมติคุณไม่ไม่เชี่ยวชาญอะไรพวกนี้ก็อาจจะลองฟังที่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ดูก่อน แล้วก็ลองบิดปรับไปนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะปรับตัวเบสตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่ทางฝั่งประมาณนี้ก็คืออ่าเท่าไหร่เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ โดยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ผมจะชอบฟังอยู่ในระดับประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาโหมดนะครับ ตัวนี้จะมี manual กับตัว แอล เอฟ อี นะครับ ตัวโหมดเนี่ยเราจะสามารถปรับได้ว่า manual ก็คือเอามาใช้กับลำโพงพวก สองจุดศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณใช้พวกเครื่องเล่น home theater ขนาดใหญ่ครบเซต อันนี้ก็ให้ปรับไปที่โหมด แอล เอฟ อี นะครับ อ่า ก็ปรับตามที่เราใช้งาน ซึ่งถ้าสมมุติคุณจะเข้าเซตนี้ให้ปรับไว้ที่ normal เนาะ ต่อมา อี คิว Equalizer นะครับเขาจะมีหลายโหมดให้เลือกกัน ก็อย่างแรก Room หมายความว่าถ้าสมมติคุณอยู่ในห้องแล้วคุณอยู่กลางๆห้องเนี้ยให้ปรับตั้งค่าไว้ที่ Room นะครับ แต่ถ้าสมมติคุณนั่งอยู่อย่างบริเวณของผมเนี่ยจะเป็นโต๊ะคอมนะครับ และข้างหลังก็เป็นกำแพงเลย ผมวางไว้ใต้โต๊ะติดกำแพงนะครับ อันนี้ก็ให้ปรับโหมดมาเป็นที่ wall ไว้นะครับ ก็ตรงตัวเลยใกล้กำแพงนะครับ ส่วนโหมดต่อมาครับ corner ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เวลาวางซับวูเฟอร์ไว้เวลาใกล้ๆมุมนะครับ สมมุติว่าโต๊ะคอมเนี้ยผมไม่ได้วางใต้โต๊ะติดกับกำแพง ผมวางไว้ชิดมุมเลยนะครับ อันนี้เราก็จะปรับไว้ที่ corner นะครับ มันก็จะเป็นการปรับซับวูเฟอร์ให้มันอยู่ใกล้กับมุมมากที่สุด มันก็จะได้มิติเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ cabinet นะครับ cabinet เอาไว้ทำอะไรนะครับ ชื่อตรงตัวเลยก็คือเป็นช่องอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็สำหรับใครที่ทำ built in นะครับ แล้วต้องการวางซับวูเฟอร์เข้าไปในโซน built in น่ะ อันนี้ก็ให้ปรับไว้นะครับ มันจะวางไว้บนชั้นอะไรต่างๆ มันก็จะมีการลดในเรื่องของกำลังลงไปเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เสียงมันเกิดการสั่นนะครับ สุดท้ายนี้ Apartment โอ้โห มีครบทุกโหมด อันนี้คือโหมด Apartment ชื่อตรงตัวจริงๆ ใครที่อยู่คอนโดหรือว่า Apartment เนี่ยห้องมันจะอยู่ติดกับคนอื่นใช่ไหมครับ แล้วเวลาเสียงเบสที่มันลงไปได้ต่ำอ่ะอย่างเจ้าตัว kef kc หกสิบสอง ตัวเนี้ยมันสามารถ response คลื่นเนี่ยลงไปได้ถึง สิบเอ็ด เฮิร์ตซ์นะครับ มันต่ำถึง สิบเอ็ด เฮิร์ตซ์แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เฮิร์ตซ์พอเวลาคลื่นเบสที่มันลงไปต่ำมากๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการรำคาญของเสียงข้างบ้านได้นะครับ อันนี้ก็ให้ปรับมาที่โหมด Apartment จะได้ไม่โดนเพื่อนบ้านว่าด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ แต่อันเนี้ยผมจะปรับไว้ที่ wall เพราะผมใช้งานประมาณนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัว phase ครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับได้ก็ตามปกติเลยก็มีศูนย์องศากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็ เอช พี เอฟ อันนี้คือ High Pass Filter นะครับ เราสามารถปรับแต่งแบบ Advanced ได้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับขา jumper เราสามารถสลับได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นในส่วนของตัว อี เอ็กซ์ พี Subwoofer ตัวนี้สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ อุ้ยดูดีจังเลย จ่ายตังค์เพิ่มครับ <laughs> แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ขาย ดี แอล ซี เก่งมาก แล้วถ้าใครที่ซื้อมานะจะโดนป้าย ดี แอล ซี เยอะ ผมอยากให้ดูลำโพงผม ตอนที่รีวิวอ่ะ ถ้าคุณจำได้นะ มันจะยังไม่มีขาฐานลำโพงตัวนี้นะครับ เชื่อไหมว่าขาฐานลำโพงตัวนี้ผมโดนมา หกพัน กว่าบาทมั้ง หกเจ็ดพัน ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ เออ มันก็จะทำให้ยกในส่วนของตัวดอกลำโพงขึ้นมา ยิงขึ้นหูเนี่ยเห็นไหมมันสูงขึ้นเนี่ยมิติเสียงดูดี แต่แบบอยากจะให้มันเข้าเซตให้มันดูสวยเจ็บตัวกันไปครับ อีกประมาณ หกเจ็ดพันสำหรับตัวขาตั้งลำโพงผมขึ้นราคาให้ตรงนี้แล้วกันผมจำไม่ได้เนาะก็อันนี้เป็น ดี แอล ซี เหมือนกัน ใครที่อยากจะใช้ไร้สายเนี่ยก็ต้องไปซื้อตัวอ่า ดี แอล ซี ที่เรียกว่า เค ดับเบิลยู วัน นะครับ มันจะเป็นตัวโมเดล เค ดับเบิลยู วัน และต่อมานะครับ ตรงนี้จะมีแจ็คที่เอาไว้เสียบสำหรับตัว Subwoofer นะครับ Subwoofer ตัวนี้สามารถต่อ สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวได้ สมมุติคุณซื้อ เค ซี หกสิบสอง มาแล้ว ยังเบสแรงไม่สะใจ ซึ่งเอาตรงๆ มันแรงมากแล้วแค่นี้มันเหลือ แต่ถ้าคุณอยากจะต่อจริง สามารถต่อ Subwoofer ตรงนี้ไปอีก Subwoofer หนึ่งได้ ตัวนี้จะเป็น Line Out นะครับ ต่อมาเป็น Line In ตัวนี้ Line In ก็คือจะเชื่อมต่อกับตัว Subwoofer ด้านบนของเรานะครับ ก็คือเจ้าตัว kef ที่ผมใช้งานอยู่ก็เสียบเข้าที่ตรงนี้ หรือถ้าสมมุติคุณเอาไปใช้งานกับลำโพงรุ่นอื่นที่มันเป็นแบบสายแหย่สายเสียบได้เลย ก็สามารถต่อที่ตรงนี้ได้นะครับ L บวก L ลบ R บวก R ลบ เชื่อมต่อเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่ให้มันจ่ายสัญญาณเข้าไปที่ตัวเบสหรือว่าตัว sub ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ ground ครับ ground ตัว ground rift นะครับ ถ้าสมมุติเบสคุณบวมๆหึ่งๆ หรือว่ามันมีสัญญาณรบกวนแบบอืดอืดอะไรเงี้ย อันเนี้ยเราสามารถเปิดไปเป็น on ได้นะครับ มันก็จะช่วยลดในส่วนของตรงนั้นได้ แต่อย่างบ้านผมเนี้ยเดินระบบไฟดีไม่มีสัญญาณรบกวน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดมันนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นช่อง เอ ซี สำหรับจ่ายไฟให้ตัวลำโพง แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดสำหรับตัวซับวูเฟอร์ประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ส่วนเรื่องของสเปคเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะว่ามันสามารถ response ในส่วนของตัว frequency ได้อยู่ที่ สิบเอ็ด เฮิร์ตซ์ถึง สองร้อย เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ตัวดอกลำโพงตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ข้างละ ห้าร้อย วัตต์เนาะสองข้างก็รวมเป็น หนึ่งพัน วัตต์ ซึ่งในตัว subwoofer ตัวนี้นะครับเขาก็มี built-in ตัวแอมนะครับที่เป็นตัว Class D เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ขับเจ้าตัวดอกลำโพง sub size หกจุดห้า นิ้ว ห้าร้อย วัตต์ สองตัวเป็นพันวัตต์ ซึ่งมันขับได้แบบหมดจดมากนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรไป เป็นไง เข้าใจแล้วใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัว Subwoofer kef ที่ผมไปโดนมาอื้อหือเพลงแนวไหนแม่งมาครบหมดเลยนะครับ เพลงที่เป็นแบบเบสเนี่ยก็ใส่มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะ แต่ก็ต้องบอกนะตรงๆว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่จุดประสงค์หนึ่งที่ผมซื้อมา ถ้าสมมุติเวลาดูหนังเล่นเกมเนี่ยมันจะกระหึ่มมาก เดี๋ยวผมมาลองเล่นเกม เดี๋ยวผมขอย้ายซับวูเฟอร์เข้าไปที่โต๊ะตัวนี้แล้วกัน เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมพาไปลองที่มันเป็น station แล้วใช่ไหมไปดูการเล่นเกม แล้วก็ไปดูเซตที่ผมวางใช้งานจริงๆ ดูว่าเป็นยังไง ไปกันครับ อืมมันต้อง อย่างนี้
Eliminate the enemy. Leave none.
อือหือ
Hostile U A V in the area.
ยังกันอยู่ในสงครามจริง
The enemy is gaining ground. Push them back.
Taking effective fire. Changing mag.
ก็เนี่ยแหละครับ นี่คือเซ็ตลำโพงใหม่ของผมนะครับ จากเมื่อก่อนที่ผมใช้ตัว soundbar มานะครับ แล้วก็อัปเกรดมาเป็นตัวลำโพงตัวนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนเหมือนกัน เพราะว่าลำโพงผมใช้ชุดหนึ่งเนี่ยก็ ห้า ปีถึง สิบ ปีเหมือนกันนะ กว่าผมจะเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว เอาจริงๆ ถ้าสมมติไม่ได้ซีเรียสอะตัวลำโพงมันแทบจะไม่มีการตกรุ่นอยู่แล้ว ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ใครที่กำลังมองหางบประมาณสักแสนหนึ่งแล้วกันเนาะแสนนิดๆซับวูเฟอร์บวกตัวดอกลำโพงตัวนี้ แล้วก็ใส่ขาตั้งฐานเข้าไปนิดนึง ผมว่าจบเลยเป็นเซตที่ลงตัวแล้วก็สวยงามมากใครที่แบบอยู่ฝั่งคอมพิวเตอร์อยากได้เครื่องเสียงดีๆ แล้วก็ไม่ได้แบบเวอร์วังแบบ ห้าแสนหรือล้านหนึ่งอ่ะอันเนี้ยกำลังดีเลยก็ลองไปเล่นกันลองไปลองฟังดู แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเงินอย่าไปลองที่ร้านเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะเสียตังค์แบบงงๆนะครับผม <laughs> ไปละสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ